<laughs> ตายแล้ว เร็วเร็วรีบตายเร็ว <laughs> ER หก เอ็น บอกต้นคลิปเลยดีกว่าคันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเอ็ด เอ บี เอส ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดของแต่งแท้ทั้งคัน โอ้ยเสียงท่ออย่างนี้คือท่อแต่งแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราให้ปอนวนมาให้ดูฝั่งท่อนะอาจารย์ว่าเป็นท่ออะไร อาจารย์นี่บอกได้เลยว่าอาจารย์เซียน อี อาร์ ไปเลยนะหนึ่งคน โอ้โห หน้ายักษ์ของเราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แค่ ท่อสเตอร์โซ่โชว์ก็คุมแล้ว
คุ้มแล้วเมื่อกี้บอกราคาไปยัง
ยัง
สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับ ER หก เอ็น รถปีสองพันสิบสองเอ้ยรถปีสองพันสิบเอ็ด เอ บี เอส นะครับผมหน้ายักษ์ เอ บี เอส มาดูของแต่งโดยรวมกันเลยนะฮะ อันนี้หน้ายักษ์อันนี้หน้ายับ <laughs> บุลี่บุลี่ฮะ
สิวขึ้นเป็นสิวขึ้นสิวขึ้นเป็นช่วงๆ เจ๊ไปทำอะไรให้
<laughs> ไม่มีไม้อาจารย์ <laughs> แล้วบอกเลยว่าคันนี้ จัดทรงเตี้ยมานะ ปอนข้อมอีกทีหนึ่งอันนี้เตี้ยแบบทรงดีเลยปอนสูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักแปดสิบห้า
ใช่ ผมนั่งผมขาผมเต็มพอดีอะ
ก็ดูดิ
เนี่ยสองฝั่งนะ
เป็นไง จริงๆ อี อาร์ ต้องตูกกระดกแบบ
ใช่ นี่สองฝั่ง
ขับยากอะไรอย่างงี้นะ
สบายสบายเลย
ดูดิอ่าขออนุญาต อันนี้ขับสบายสบายเลย
ใช่
ขา ถึงพื้นสองฝั่งเลยทีเดียวเชียว
ใช่
โห ดูดิ
เอ้ย <laughs> ดูดิ
<laughs> อยากหน้าสองรอบแล้วอาจารย์ดูดิ
เราไม่ได้ใส่ชุดสั้น
<laughs> ไม่เตรียมกันมาก่อนอ่ะ
เออไม่เสียวอาจารย์
ใคร ใครจะถ่าย ใครจะยืนอะไรอ่ะ
อาจารย์ดูดิอาจารย์มาดูคันนี้เลยอาจารย์ของแต่งมีอะไรบ้างเมื่อกี้ให้ดูหลายรอบแล้วให้ดูรอบคันไปแล้วกระจกปลายแฮนด์ ปั๊มบนแต่งเป็นของ Racing Boy ปลายแฮนด์นะโอ้โหหล่อ
อืม
แฮนด์แต่งด้วย หน้ายักษ์ของเรา และอย่างหน้าอย่างหลังใหม่รถสวิตเรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่
มันมีกันอะไรนะกัน
และระบบความร้อน กาดหม้อน้ำ
อ่า
แล้วก็นี่การเอ็นรถอะไร
เอ้ย
ใช่การอะไรการอะไร
โอ้ เอ้
การอะไร
คิดไม่ทันกันล้มมั้ง
อ้าวถูกต้องนะครับ
เออ
การล้มยังต้องคิดนะอยู่กับกูตั้งนาน อ่าลงลงลงโอ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษอุ้ยโทษโทษ
เริ่มมีปัญหากันแล้ว
กาดหม้อน้ำ
อันนี้ ท่อเรียววิ่งคอม้วน อาจารย์ให้ดูคอม้วนหน่อยดิ
ต้องไปดูฝั่งนู้น
<laughs> เฮ้ยดีนะให้ดูฝั่งนู้นเกือบแล้ว
เออ เมื่อกี้
เกือบโดนหลอกให้หงายรถอีกแล้วเป็นไงคอม้วนนะ
ความม้วน
นะก็คือคอฟูเลยฝั่งนี้ไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆ มาฝั่งนี้แล้วเนี่ยครับชุดโซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์อาร์
อาร์เค
เค นะ
อืม
อาร์ เค อาร์ เค นี่
ยางหลังไมกริป
อย่างหน้าหลังใหม่กิฟเลยอะ
เฮ้ย
ดูดิฝนอุยยังอยู่นะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าเฮ้ยเขามีภาษาทางการที่แบบดูสุภาพอะโอ้โหขนอุ้มเลยขนอุ้ม
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้เลย เฮ้ย
นี่ไงสาเหตุที่ทำให้รถเตี้ยและขับง่าย control ง่ายก็คือโช้คหลัง Hyperpro Hyper นั่นโคตร
ผมว่าแม่งสวยนะดำตัดม่วงเงี้ยรถแม่งดูแบบ
ดำเมื่อไหร่รถกูดำเมื่อไหร่
เอ้ยไม่ได้ดำแดงอ๋อผมใส่แว่น <laughs> โทษครับ
ซีโซตานี่
แดง แดงตัดม่วงเออ ใส่แว่นผมใส่แว่นอยู่
นี่มึงซีโซตาเนี่ย เฉาโชว์เฉาโชว์
เฉาโฉมาก
ดำตัดม่วง แดงเลือดหมูตัดม่วงนี้โอ้โหหล่อเลยท่อ LeoVince แท้โช้คแท้ กระจก ปั๊มโอ้โหหล่อนะ
อืม
ทั้งหมดนี้ในราคาที่
เออ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเท่านั้น
วิสี่หมื่นเก้าได้ขับ อี อาร์ แล้วทุกคนทุกวันเนี้ย
หกห้าศูนย์สองสูบแล้วเป็น เอ บี เอส นะไม่ใช่แบบว่าตัวหมูหมากาไก่นะบอล
โอ้โห มือหนึ่งเท่าไหร่
ไม่รู้
อ้าวไม่เช็คกันเลยเหรอขายขายของอะไรกันอ่ะ
กูเป็นพ่อค้ามือสอง
อ๋อ
จัดไป
แต่
เมื่อกี้ปอยขับยัง
ขับแล้วไง
อ่ะ
เปลี่ยนไหม
บอลสูงร้อยหกสิบห้าน้ำหนักแปดสิบห้าเดี๋ยวลองอาจารย์บ้าง
สูงหกห้าแล้วเพิ่งเพิ่มมาละห้าเซน
เอ้า ผมโตไวยังวะ
เมื่อกี้อะไรมา
<laughs>
ทำไมมันโตไวไอ้ปอนสูงร้อยหกสิบน้ำหนักแปดสิบห้า
ใช่
อ่าให้อาจารย์อาจารย์บ้าง
เอาดู
อาจารย์สูงร้อยหกสิบห้าน้ำหนักหกสิบห้า
ใช่
เฮ้ยแค่นั้นส่วนสูงเพื่อนแม่งเป็นสิบคลิปกูยังจำไม่ได้เลย เป็นไงโหย น้ำหนักร้อยหกสิบห้าเอาหรอวะสูง สูงร้อยหกสิบห้า
วุ่นวายยังไงน้ำหนักกับส่วนสูงอ่ะ
เออ
น้ำหนักหกสิบห้าดูดิพอดีเลยอ่ะ
ถ้าเป็นผมนะผมจะเอาหน้าลงอีกนิ้วหนึ่ง
ทำไมอาจารย์
พอดีเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
จะดูอาจารย์ไอ้สองขาพอดีเหมือนกันนะ
ใช่ เนี่ยเอาให้ลงให้มาถึงช่องว่างตรงนั้นให้มันน้อยลงมาหน่อยหนึ่งพอดีเลย
โหพออาจารย์เขาแบบละเอียดนะเป็นคนละเอียดนะ
ใช่
อันนี้อยู่ที่สวดทรงลูกค้าจะ
มันจะแบบ
ใช่เป็นแบบ
อืม
สั่งได้สั่งได้เดี๋ยวมาลองคอมนะอ้ำ
ละเอียดทุกอย่างอ่ะลิ้นเขาก็เก็บงานตลอด
ปรับขึ้น โอ้โหลิงครับตัวเก็บเลย ละ จะบอกว่าล่าสุดเด็กเองคืนตัง
เออ อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย อุ
อุ้ย้
ย อะไรอะที่แย้ม
อุ้ยทีเดียว
อาจารย์ลองขับอีกทีหนึ่ง จัดไป สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเท่านั้นนะรถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง
ไม่ไม่มีแคม เขาจะเอาไงกูไม่กล้าไปพี่เลย
ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะถ้ามามาดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและแอด ARM UTCC นะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้าผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ดีๆแล้วเหรอ ให้ฟังแต่เสียงรถไม่ให้ดูรถเลย
เออ
แล้วบอกเลยปอน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
เอออันเนี้ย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 ผมไม่ได้บิ้วหรืออะไรนะแม่งโคมันโคตรดีอ่ะราคาเนี้ยเออ
บิ๊กไบค์นะ โคตรคุ้มอ่ะ แล้วคือนี่บิ๊กไบค์นะบอลแล้ว service ไม่แพงนะ
ใช่
ดูดิ
แล้วดูทรงรถมันไม่ได้แบบว่า
ใหญ่โตโอฬารหรือ
ไม่ เออ
แบบไม่สูงเกินอะไรนะ
เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับ
อ่ะให้ดู เอ บี เอส
แล้ว
กลับแล้ว
ทรงรถแม่งคือแบบ
แล้วคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ หมื่นแปด เอ บี เอส ดับปกติ
อืม
ระบบไฟ อ่ะเป็นไง สูงต่ำเอี่ยวอะไรครบหมด
ใช่ แล้วลืมใส่เสือเต้าแล้ว
โคตรขี้โกงเลยมึงเอาทุกอย่างมารวมกัน <laughs> จัดไปฮะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ER หก เอ็น ทะเบียนโอน ภาษีไม่ขาด รถปี สองพันสิบเอ็ด หน้ายาของเรา สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น สวยเลี่ยม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ